โอ้ยโทษ
สวัสดีค่ะซานเองค่ะ วันนี้พี่ซานอยู่ที่วันนชอ ไอคนตอนนี้นะคะยูกิเป็นสปอนเซอร์พี่ซานมีเซอร์ไพรส์ใหญ่แล้วให้มาตามหา
เฮ้ยซานน่าอะไรอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเขาลงทุนให้ขนาดนี้เลยเหรอ
ตอนแรกก็ตกใจเหมือนกันว่าเขาให้ขนาดนี้เหรอ
ทั้งหมดเป็นของเราใช่ไหม
ทั้งหมดจะเป็นของเธอถ้าเธอทำได้อ๋อ ยูกิให้กติกาว่าถ้าเธอคีบของในตู้ได้อย่างน้อย1ชิ้นเธอได้ของทั้งตู้ไปเลย
โอ้ เขาคิดว่าซานกากขนาดนั้นเลยเหรอเคยคีบไม่ได้สักครั้งเฮ้ย
ถ้าเธอคีบไม่ได้ทุกครั้งที่เธอคีบไม่ได้มีบทลงโทษ
เริ่มกลัวสีหน้าของมันแล้ว ทำได้อยู่แล้วเพราะพี่ซานเก่งมาก เฮ้ยแก้วน้ำไม่ง่าย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้น้ำโต
เฮ้ยเมื่อกี้ทดลองอย่าเพิ่ง
ไม่มีทดลองแล้วบทลงโทษของเราวันนี้ก็คือเขียนหน้ายูกิ เราจะค่อยๆไปทีละ step นะฮะเดี๋ยวยักษ์กัน
เดี๋ยวคำนวณทางวิทยาศาสตร์
มันมีเวลานะซาน
เฮ้ยเด็กนี่
เฮ้ย โอ้โห เป็นหัวใจ เฮ้ยไอ้
เฮ้ยเดี๋ยวแก้วครั้งนี้ถ้าพลาดก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วเนี่ย
คีบแก้วได้ที่โคตรเทพ
เฮ้ยเอาแบบนี้มัน
เติมขีดกันอ่ะ โอเค
เฮ้ยคราวนี้เอาขนมมา เฮ้ยเราว่าตู้แม่งมีปัญหา
เฮ้ยอย่าโทษตู้ดิ
โทษ
เฮ้ยกูกล้า โหพี่การจัดวางมันไม่ดี
โอ้โห มาแล้ว เฮ้ยได้สองอันเปล่าสองอันเปล่า
พี่คิดว่าหนูจะอายคนไหม
ดู
ทำไมคนมันมองเยอะ
เห็นเนี่ย
นี่ไม่ได้มีคนมองเลย
ไม่มี
ใครมองใครก็มองบ้าง
เดี๋ยวยังไม่เห็น
18 วิแล้ว
เฮ้ย
โอ้เดี๋ยว ไปไหน
มัน
เดี๋ยวซานทำอะไรครับ
จะชุดคนสักคนมาช่วยเล่น ช่วยพี่ทานได้ไหม
ดิวกันหน่อยดิวกันหน่อย แต่ถ้าไม่ได้โดนเขียนเหมือนกันนะ โอ้ได้
เดี๋ยวให้พลังก่อน
จริงจังจริงจังดูความจริงจัง
โอ้ย
แล้วมาแล้ว
เฮ้ย
มา ว่ะ
อย่าทำร้ายน้องซาน
เอางั้นทำร้ายมึง วันหน้าให้
เฮ้ยเดี๋ยว
โโอเคขอบคุณมากน้อง
โอ้เป็นลูกหลานยูกิ
ถามน้องเขายังเนี่ย
เดี๋ยวขอไล่พลังก่อนกุกกากุกกากุกกา
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยเราทีมเดียวกันนะถ้าเกิดไม่ได้เดี๋ยวลงโทษนะ
ครับ ยอดของเธอนี่มัน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
สองอุ้ยตัว
เฮ้ย
โอ้โห ต้องบอกว่าต้องไปเรียนต่อครับพี่ต่อครับ เฮ้ย เฮ้ยมีน้องอาสา
มีน้องอาสา
ชื่ออะไรครับ
โลมา
โลมาตามไม่ทันนะเป็นคาถาเรียกพลังยูกิยูกิกุกะ มีคำนวณมีคำนวณ
มีแววมีแวว โอ้ สงสารน้องไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ซานเขารับแทนให้
ฮะน้องอยากรับแทน
แล้ว เติมตัวเคให้น้องเขาช่วยแต่งดีกว่าดูนะ
เฮ้ย ตอนบอกให้ยิ้มไม่ยิ้มตอนบอกให้แกล้งดูหน้าดิ
1 2 3
เฮ้ยหัวใจ
หัวใจ
เราทุบตู้แล้วเอาขนมไปเลย
เดี๋ยว
พี่กิมเก่งมากใช่ไหม
พี่กิมเก่งมาก
พี่กิมผมเชื่อในตัวพี่พี่เป็นคนที่คีบเก่งที่สุด
ถ้าพี่กิมคีบได้
3 2 1
เฮ้ย
เฮ้ย
ภาพแบบนี้มัน
เมตตาเดี๋ยวดูพวกมึงบันเทิง โอ้ยเยอะกูยูกิกันใจยูกิโนะน่ารัก โอ้โห
ชื่ออะไรครับ
ชื่อกายครับ
พี่ว่าช่วยพี่ได้ไหม
ได้ครับ
ชัวร์ ชัวร์ไม่ชัวร์ขอไล่พลังเลยกุกกากุกกายูกิกุกกา
กุกกากุกกายูกิกุกกา
อ่ะโอเคเริ่มเลย
โอ้โหเขาจริงจังมาก
เฮ้ยมาว่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
โอ้ยโอ้ยโทษ แกล้งน้องเขา
เฮ้ยมาแล้วเฮ้ยนั่นแหละ
1 2 3แชะ
เราว่านะพวกมันต้องล็อกค่าให้เราทำอะไรไม่ได้
คิดมากคิดมาก
มาหนมหรือหนึ่งมา
หนมมาหนม
ไม่ได้ครั้งนี้แปลว่าเกมโอเวอร์
เฮ้ยมันได้อยู่วะ เฮ้ย ไหนวะ
กูกากูกา เห็นไหมเธอไม่เห็นยากเลย
เมื่อกี้ไอ้หนุ่มมันเลือกตัวง่ายอ่ะ
โอ้โห
โอ้ย
คนที่แพ้ก็ต้องดูแลตัวเอง
แค่วายร้ายเป็นได้แค่นั้น มา เดี๋ยวเขาจะหาว่าโกง คีบขนมดีกว่า
เดี๋ยว
โอ้ ไม่โกง เอา เดี๋ยว อันนี้อะไรกินเติมพลังรสชาติเป็นไงบ้างรสชาติเป็นไง
หอมนมอร่อยมาก
กรอบอร่อย
อ๋อ
ไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อหรอก
ไม่เชื่อ
เฮ้ยเดี๋ยวรอบนี้ได้ชัวร์
คุณจะทานที่ดูได้ครับ เฮ้ยยังไง ยังไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยทำไมเราทำได้นะ
หน้าพี่แม่งน่าอายกว่าที่พวกผมทำ
ให้รางวัลให้รางวัลเป็นไงฮะ
มันมาดีกับเราก็อ่อนเลย
ในที่สุดก็ได้แล้วนะฮะของรางวัลทั้งหมดในตู้เป็นของซานซึ่งของทั้งหมดที่ซานได้ไปเอามาแจกน้องๆที่ยืนดูอยู่ตรงนี้ ซานได้ไงซานได้ไปแจกน้องๆไง ดูหน้าดูหน้า ใจอย่างไรในสนใจอ่ะป้อนให้ป้อนให้อ่ะ เป็นไงอร่อยไหม แต่ว่าเราไม่ได้แจกธรรมดานะเรามี prop ให้ใส่ด้วย
สรุปนี่คือไม่ได้อะไรเลยใช่ไหม
ได้เอ้า เอาคิดไม่ได้
โอ้โห
ผิวบางบาง โอ้โทษ
สำหรับวันนี้ก็ฝากข้อคิดเตือนใจให้กับน้องๆนะคะพบคนพาลพาลพาไปหาผิดแต่ว่ามันความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จมันก็ต้องได้สักวันสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสปอนเซอร์จากยูกิ ไม่เคยเสียตังค์คีเพราะรู้ว่าคีไม่ได้ เดี๋ยวช่วงท้ายก็ไปดูเลยนะคะพี่ซานจะแจกของให้น้องๆโดยใส่มัสคอตยูกิ
เติมพลังหน่อยเติมพลัง ง่ำ อร่อย
กำลังจะแปลงร่างเป็นยูกิ
เฮ้ยแต่ซานควรดีใจนะเนี่ยในไทยอ่ะชุดนี้มีอยู่ชุดเดียว
คุกาคุกา
อะไรไง
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยน่ารักอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อาซานถือ
ถือ
ทำไมเอื้ออิ่มไม่ถือล่ะ
จะถือยังไงล่ะ
จะมองไงดีต้องนั่ง
โอ้
หยิบให้หน่อย
เป็นไรเหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อย เอาสู้ๆ
สู้สู้
ซาน
เมื่อกี้ใครผลัก
ไม่มี
ไม่มี
แล้วน้องเมงเหรอ
คิดไปเอง
คิดไปเองฮะ
บ๊ายบาย